สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DOT Touch Channel วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Pokemon verde hierba หรือที่ผมชอบเรียกว่าโปเกมอนวันพีชนะ ก็เหตุการณ์ต่อจากครั้งที่แล้วกันเลย เราก็มาเจอกับคนคนนี้ คนคนนี้นี่หน้าตามันคุ้นๆนะ น่าจะเป็นคนที่เราเคยช่วยไว้ในป่านะ ที่มันกำลังแบบถูกโปเกมอนแบบโจมตีนะ แล้วเราไปช่วย และมันก็เป็นลูกของยิมลีดเดอร์ทาเคชิด้วยนะ ยิมแรกนะ อันนี้มันบอกเราว่ามันไปต่อไม่ได้นะ เพราะว่าทางที่จะไปต่อเนี่ยมันมืดมากนะ เราต้องการแสงสว่างนะ ซึ่งจะมีชายชราคนหนึ่งอะสอนท่านี้อยู่นะ สอนท่านี้ให้กับโปเกมอนอยู่ เป็นท่าแบบจุดไฟอะไรแบบนี้นะ ก็เลยต้องตามหาคนนั้น แต่ว่าคนนั้นไม่อยู่นะ ตอนนี้ไปเดินทางอยู่ ถามว่ามันรู้ได้ยังไงนะ มันรู้ได้จากการที่มันแบบไปพบแฟนของชายชราคนนั้นนะ ตอนนี้มันก็ไม่มีอะไรทำนะ มันก็เลยแบบว่าอยากจะขอล้างตากับเรานะ ที่มันเคยแบบแพ้เรานะ ในครั้งก่อน เราเคยสู้กับมันด้วยเหรอ จำไม่ได้เลยนะว่าเคยสู้กับมัน <laughs> ไอ้บ้า มาขอล้างตาเฉย สรุปก็สู้ พูดซะยาวแล้วก็สู้ ไอ้บ้า โอเคระวัง อย่ามาหือกับพี่ เปลี่ยนโปเกมอนกันนะ เราต้องทำการฟื้น HP ก่อน โดนทีไป2ทีร่วง โห เลเวล 26 เลยนะ ถือว่าสูงนะ 26 ถ้าเทียบกับโปเกมอนเราที่เลเวล 3 เลเวล 7 <laughs> เก่งอยู่ตัวเดียวนะภาคเนี้ย เพราะว่าผมแบบไม่ได้แวบไปเก็บเลเวลเลยนะ ได้แวบไปแค่EP แรกนะ แวบไปก็เก็บให้แค่ตัวเดียวเองนะ แก้ชา ล่วง โปเกมอนเราล่วง ไซบีม โอ้ ทีเดียวล่วงอ่ะ ติดขีด้วยดวงดีจัด โอ้ โดนไอบีมนะ เราใช้ไซบีมกับตัวนี้ไม่ได้ น่าจะใช้พลังจิตกับตัวนี้ไม่ได้ โอ้โห ทุกคน ดวงไม่ดีเลยนะ ติดแข็ง เราไม่มียาแก้แข็งด้วยว่ะ โอ้โห งานหยาบนะทุกคน ทำไงดี แข็งนี่มันมีวิธีหลุดไหม ไม่มีใช่ไหม เราต้องปล่อยโปเกมอนเราตายแล้วล่ะแบบนั้นอะ <laughs> ก็มันติดแข็งอะทำไงดี สู้ไม่ได้นะ ถ้ามันไม่ใช่ตัวเนี้ย เราต้องใช้เมแทงจัดการนะ อ้าว หลุดได้ด้วยวะ โอเค คิดว่าไม่มีทางหลุดได้ซะอีกนะเนี่ย จัดการได้แล้ว เกือบซวย เดี๋ยวมันจะไปตามหาคุณลุงคนนั้นนะ เอ๊ะ ทางนี้ มีถ้ำด้วย ในถ้ำนะทุกคน เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ เฟรียว อ๋อ ไปไม่ได้นะ เนี่ย มันให้เราไปนะ คือเราต้องแบบ ยังไงอะ เหมือนที่คนเมื่อกี้บอกนะ ต้องแบบมีแสงสว่างอะไรแบบนี้นะ ก็คือตอนนี้มันมืดมาก ถ้าให้ผมเดาคือเราต้องมีท่าแฟลชนะ ถึงจะไปได้ ท่าแฟลชก็ท่าที่จะทำให้เรามองเห็นนะ จากวงกลมเล็กๆ กลายเป็นแบบ อธิบายไม่ถูก <laughs> ก็เห็นหมดทั่วแมปอะไรแบบนี้ หรือว่าไปทางนี้ ทางนี้ก็ไปไม่ได้ว่ะทุกคน เฮ้ ยืนทำลาย What's up Mad โอเค battle ทุกคน นึกว่าจะยืนแบบ ให้ไอ้นี่นะ ให้ท่าแฟต ไอ้บ้า ท้าเราสู้ โดนท่าหาวง่วงนอนนะ ตรงนี้ต้องเปลี่ยนโปเกมอนก่อน ไม่งั้นเดี๋ยว เมแทงเราจะหลับนะ แต่ถ้าเป็นตัวนี้เราไม่ต้องเปลี่ยนเลย ให้มันหลับไปเลย มันไม่มีประโยชน์อยู่แล้ว โอเค หลับไปเลย หลับไปนานๆ <laughs> อุ้ย แรงอยู่ โอเค ร่วง โปเกมอนเราร่วงเลย ไซบีม เรียบร้อยนะ ไซบีม โอ้ย ติดชา ไซบีม โอ้โดนเซิร์ฟซ้ำอีก โอเค ติดชาทำอะไรเราไม่ได้หรอก เรียนท่าใหม่ได้ เป็นท่าประเภทความมืดนะ ไม่เรียนท่านี้ power มันแค่ 40 นะ ก็เลยไม่เรียน ตีมา โอ้ย เราตีไม่ออก แจ็คพอต แจ็คพอต เดี๋ยวแก้ช้าก่อน ไซบีม โปรเทคนะ ติดมึนอีกนะเมื่อกี้ ตีไม่ออก โอ้โห มึนแล้วตีไม่ออกอีกแล้วนะ เมตาคอไป โอ้ย ไอ้บ้า ติดแข็งอีกแล้วทุกคน ทำไมดวงเราไม่ดีเลยวะเนี่ย <laughs> ติดแข็ง2รอบติดเลย แล้วเราไม่มียาแก้แข็งนะ ต้องรอลุ้นให้แข็งมันหลุดไปเองอะ ตีไปเรื่อยๆแล้วกัน พอเราเปลี่ยนโปเกมอนมาก็เอาชนะไม่ได้นะ จะหลุดไหม หลุดแล้ว โอ้ย HP เหลือน้อย เติมก่อน โอเค ใช้อยู่ได้นะ เป็นตุ๊กตาอยู่ได้ ไอ้บ้า อู้ ตีมา โอเค ร่วง ตัวสุดท้าย เมตาคอร์ ไม่ค่อยแรงเลยวะ เหลือตัวเดียวด้วยโปเกมอน Potion ไปก่อนนะ ใช้ไซบีม ไซบีม ไซบีม โอ้อีกทีเดียว ขออีกทีโอเคเรียบร้อยทุกคนจัดการได้แล้วตึงอยู่นะ ได้เป็นเบ็ดตกปลานะ เขาเรียกอะไรนะเรียกเบ็ดฝรั่ง เนี่ยเบ็ดฝรั่ง <laughs> เบ็ดไม้ไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยวตรงนี้เรากลับไปฮิวก่อนนะ ไป โอเค มาแบบ teleport นะ โอเคทุกคนต่อจากเหตุการณ์เมื่อกี้นะที่แบบว่าเขาบอกว่าให้เราไปหาท่า HM นะท่าแบบ ไม่รู้ว่าใช่ท่า HM หรือเปล่านะภาคนี้แต่ว่าจะเป็นท่าแฟต เราต้องมาที่นี่ก่อนเลยนะ มาที่นี่ แน่มาหาคนคนนี้นะ แล้วเขาก็จะมีเรื่องให้เราช่วยนะคนคนนี้ เขาต้องการที่จะแบบ มายืมตังค์นะไม่ใช่สิ ต้องการที่จะยืมเงิน คุณยายของเขานะเพราะตอนนี้เขาประสบปัญหาด้านธุรกิจนะ ประสบปัญหาเรื่องตังค์นะต้องการมาก คุณยายของเขาจะอยู่ที่ถนนหมายเลข10นะ ซึ่งระหว่างทางไปเนี่ย ทางถนนหมายเลข9เนี่ย เราจะเจอกับพวกเทรนเนอร์โปเกมอนมากมายเลยนะ ซึ่งเขาไม่มีโปเกมอนนะทำให้เขาไม่สามารถต่อสู้ได้เลยเดินทางไปไม่ได้เขาก็เลยจะวานเทรนเนอร์เรานะ วานเราให้ไปไอ้นี้ให้หน่อยไปเอาตังค์มาให้หน่อยนะ ประมาณนั้นนะตรงนี้โอเคเดี๋ยวเราต้องไปที่ถนนหมายเลข10นะ เพื่อไป ยืมตังค์คุณยายมาให้เขานะ ก็คงเป็นคนในครอบครัวของเขาเองนะอันนี้ นี่ถนนหมายเลข9ตรงนี้เราเดินทางผ่านไปในครั้งก่อนแล้วนะ ก็พวกเทรนเนอร์นี่คือเราตบไปหมดแล้วตรงนี้ ไม่มีใครกล้ามาหือกับเราแล้ว ไปเดี๋ยวเราไปหาคุณยายกัน คุณยายก็คือคนที่เราเคยไปคุยใน part ที่แล้วนะแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ นี่ตรงนี้เอา นี่เขาจะเดินมาหาเราเองนะรอบนี้ถ้าเราแบบไปคุยกับลูกสาวเขามาแล้วนะ คุณยายก็มีเรื่องจะให้เราช่วยนะนี่เรายังไม่ทันพูดเรื่องของเราเลยนะ โอเคเขาบอกให้ตามเขาไปนะ มีเรื่องจะให้ช่วยอีกอันนี้ คนนี้เป็นคุณตานะคุณยายบอกว่า หลังจากที่กลับมาจากการเดินทางเขาก็อาการทรุดหนักเลยนะคาดว่าน่าจะติดพิษนะ อะไรแบบนี้โดนพิษมานะเขาต้องการให้เราช่วยนะเราก็ถามว่าทำไมไม่เอาไปโรงพยาบาลเขาบอกว่าการเคลื่อนย้ายอาจจะแบบ ทำให้พิษมันลามขึ้นไปได้อะไรแบบนี้นะ แล้วคุณยายตอนนี้เขาก็มียาวิเศษนะเป็นยาแบบสูตรลับประจำตระกูลอะไรแบบนี้ แต่ว่ามันยังขาดอีกหนึ่งอย่างนะ ในการปรุงยา มันถึงจะสำเร็จได้นะ สิ่งที่เขาต้องการก็จะอยู่ในตัวพารัตนะ อยู่ในถ้ำมูลนะ ถ้ำที่เราเคยเดินทางมาแล้ว โอเค เราก็ได้รับภารกิจแล้วนะตอนนี้ ภารกิจก็คือเราต้องไปหาไอเทมจากในโปเกมอนพารัตนะ เป็นไอเทมที่เอามาใช้ในการปรุงยานะ ปรุงยาของคุณยาย อยู่อีกทีหนึ่งนะทุกคน โอเค ไป ในถ้ำมูลต้องมาทางนี้นะ เป็นถ้ำที่เราเดินทางผ่านมาแล้วนะ ไปก่อน ปุ๊บปุ๊บ โดดอย่างรวดเร็ว โอเค เข้านี่ ถ้ำมูล ลงมาตรงนี้นะ หาโปเกมอน หาโปเกมอน ไม่เจอเลยวะ อ๋อ เราฉีด repel อยู่นะ เราเลยไม่เจอโปเกมอน ไอ้บ้า ถึงว่าทำไมไม่เจอโปเกมอน เอ้า รันไม่ได้ใช่ไหม ตายซะ ล่วง โอเค โปเกมอน ต้องหาเป็นตัวพารัตนะทุกคน พารัตมันจะเป็นนี่ตัวนี้นะ มันจะมีเห็ดบนหัวนะ เราน่าจะต้องการเห็ดของมันนะ เพื่อเอาไปปรุงยานะ จับไม่ได้แล้วก็โดนทำให้ติดช้าอีก เฮ้ย โอ้โห เลเวล10ไม่ธรรมดา จับยากนะเนี่ย เปลี่ยนก่อน เปลี่ยนมาเพื่อจับ ควรไป ควรไป ควรสิ <laughs> โอเค น่าจะพอละ ไปโปเกมอน โอเค ได้แล้วทุกคนตัวแรก เมื่อกี้ตอนที่ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเรา take item ดูก่อนนะ ใช่ไหม ใช่ไอเทมที่เราต้องการไหม จะเป็นไอเทมนี้นะทุกคนที่เราต้องหาไป เมื่อกี้ตอนที่คุยกับคุณยายเขาก็บอกว่าเขาต้องการประมาณ 2-3 อันนะ อะไรแบบนี้ โอเค เราก็ต้องจับมาอีกสักตัว2ตัวนะ เพื่อที่จะได้ 2-3 อันนะ เพราะตัวหนึ่งนี่ได้แค่อันเดียวนะ เอ้ย ร่วงเลยเหรอ จับเลยแล้วกัน ไปโปเกมอน เฮ้ย แตกเฉย จับยากนะตัวนี้ โอเค ได้ตัวที่2ละ ไปอยู่ใน PC บล็อกหนึ่ง เจอแล้วตัวที่3คัดไป โอ้ คัดเราไม่แรงเลยวะ คัดเรา power 80 นี่ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ <laughs> อันนี้เราต้องคัดอีกสัก 2,000 ทีนะ ท่านี้แล้วกัน โอ้ย ล่วงเลยวะ ตัวนี้ทำอะไรได้มั่งเนี่ย แท็กเคิลได้ แต่เลเวลมันน้อยนะ จับเลยแล้วกัน อ้าว ได้แล้ว เรียบร้อย น่าจะครบแล้วนะ 3 ตัว โอเค เดี๋ยวเรา teleport ไปเลยนะ เพื่อความรวดเร็ว มาโผล่หน้าโปเกมอนเซ็นเตอร์ แต่ไม่รู้ว่าภาคนี้มันชื่อโปเกมอนเซ็นเตอร์หรือเปล่านะ มาที่ PC กัน แล้วก็มาที่ move item มั้ง นี่นะมันจะมีเห็ดนะ เราก็มาเลือกเป็นใส่ไปในกระเป๋า ถูกปะวะ แล้วก็ใส่ไปในกระเป๋า โอเค น่าจะถูกละ ดูแป๊บนะ นี่มี3อันแล้วทุกคน เดี๋ยวเราไปหาคุณลุงกัน คุณลุงกับคุณยาย ทางเดิมเลย ทางนี้แล้วก็ เอ้ย ต้องฉีด repel สิ โอเค ฉีด repel ไปลุยกัน มาทางเดิมเลยนะ คุณลุงคนนี้น่าจะเป็นคุณลุงที่น่าจะสอนท่าแฟตให้กับโปเกมอนได้นะ ตามที่เราได้รับข้อมูลมาจากผู้หญิงผมชมพูเมื่อกี้ ไปลงไปใต้บ้านกันนะ นี่คุณยาย3อัน โอเค เขาก็จะมาตรงปรุงยานะ นี่มาปรุงยาเพิ่มนะ เขาก็ได้ทำเตรียมไว้แล้วนะ แค่รอส่วนผสมจากเรานะ นี่น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวไปให้คุณลุงชิมกัน เอ้ย ไม่ใช่สิ ไปให้คุณลุงทานกัน กิน โอ้ ทุกคนฟื้นแล้ว นี่กินไปกลืนหรือยังเนี่ย <laughs> ลุกมายืนได้ปกติเลยนะ โอ้ แข็งแรงมาก ขอบคุณมากคุณยาย คุณยายก็บอกว่าต้องขอบคุณเราด้วยที่เราไปหาไอเทมเห็ดอะไรมาให้แบบนี้นะ คุณลุงก็เลยขอบคุณมากนะ อะไรแบบนี้ <laughs> เราก็เลยบอกเหตุผลที่เรามาจริงๆอ่ะ คือต้องการมาเอาเงินอ่ะไปให้ลูกๆของเขานะ ที่ถนนหมายเลข5นะ อะไรแบบนี้ คุณลุงเลยไปหยิบตังค์มาให้ โอเค ได้มาแล้วนะ เป็น key item อันนี้เราต้องเอาไปให้ลูกๆของเขานะ น่าจะเป็นไอเทมตัง และเขาก็บอกว่าให้เราพักผ่อนได้เต็มที่เลยนะในนี้ แต่เราไม่พักผ่อนแล้ว ทุกคนตรงนี้นี่มันฮิวได้นะ เนี่ย ฮิวได้นะอันนี้ เผื่อบางคนขี้เกียจวิ่งกลับไปโปเกมอนเซ็นเตอร์นะ เพราะว่ามันอยู่ไกล เราก็ฮิวตรงเมื่อกี้ได้เลย อันนี้เหมือนเดิม teleport นะ <laughs> เพิ่งจะมีประโยชน์นะโปเกมอนเคซี่ของเรา มีประโยชน์ part นี้เลย teleport โอเค เอาตังมาให้แล้ว รอนานไหมก็ขอบคุณเรามากนะ แล้วเดี๋ยวมันจะไปสถานที่หนึ่งนะ แล้วมันก็อยากจะให้แบบให้เราไปบอกคุณยายกับคุณตาให้ไปเจอที่นั่นนะ ไปเราก็ต้องกลับไปที่บ้านคุณยายกับคุณตาอีกนะตอนนี้ โดนใช้อีกแล้วทุกคน เนี่ยแหละนะยุคที่ไม่มีโทรศัพท์ใช้ <laughs> ยุคนี้เลยใช่ไหม ไอ้บ้าเอ้ยต้องวิ่งไปบอกอีกแล้ว รีเพล นี่เราเดินทางไม่ถึงไหนเลยนะพานเนี่ย <laughs> วิ่งไปวิ่งมา เหมือนเดินอยู่กับที่นะเนี่ย ไม่มีอะไรคืบหน้าเลย เร็วเร็วโอเคถึงแล้วเมื่อกี้รีเมลมันหมดพอดีนะ คุณตาลูกสาวให้มาตาม ไปกันไหมยาย ไปกันดีกว่าโอเคขอบคุณมากไปแล้วนะคุณตา <laughs> คุณยายก็ตามไป แล้วมันก็ชวนเราไปด้วยนะเมื่อกี้ทุกคนคุณตาชวนให้เราไปด้วย teleport อีกรอบหนึ่ง และเราก็ต้องมาทางนี้นะ เราจะไปยังสถานที่ที่ พวกลูกสาวกับคุณตาคุณยายไปเมื่อกี้นะ ต้องมาทางนี้เลย โอ้โหภาคนี้นี่คือแบบเนื้อเรื่องสุดๆเลยนะตอนเนี้ย ไม่มีต่อสู้เท่าไหร่เลยนะ part เนี้ย part นี้คือ no ต่อสู้ ต่อสู้น้อยมาก ลันไป มาที่บ้านหลังนี้นะทุกคน นี่เราจะเจอลูกสาวของคุณตาคุณยายนะแล้วก็คุณตาคุณยายนะ ก็ไม่มีอะไรนะก็แค่อยากจะขอบคุณเรานะทำเป็นพิธีอะไรแบบนี้ โอเคแล้วเราจะได้ท่า HM05 นะ น่าจะเป็นท่าแฟลชนะท่านี้ก็จะเป็นท่าที่ทำให้เราสามารถเข้าถ้ำได้นะจะทำให้เรามองเห็นได้กว้างขึ้นนะ และลูกสาวของเขาก็บอกว่าเราสามารถมา ฝากโปเกมอนกับเขาได้เขาจะไม่คิดตังค์แล้วนะจะดูแลให้อย่างฟรีเลยนะ โอเคเราจะลองฝากสักตัวหนึ่งนะ ฝากตัวนี้ไปเลยแมลงเต่าทอง นี่นะจะหายไปแล้ว โอเคเราฝากไว้เลยนะไม่เสียตังค์ฝากฟรี ก็การที่เราฝากโปเกมอนแบบนี้ก็คือไอ้นี่นะ มันก็จะแบบ ถ้าเรามารับโปเกมอนอีกทีหนึ่งเลเวลโปเกมอนมันก็อาจจะเพิ่มนะหรือบางครั้งก็อาจจะวิวัฒนาการไปเลยนะ อะไรประมาณนี้ แต่เราอย่าไปหวังมากนะแค่เลเวลขึ้นก็ดีแล้ว <laughs> เพราะยังไงเราเอาไปเราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะตัวเมื่อกี้ แต่ผมลืมดูนี่ว่า เผื่อตัวเมื่อกี้เรียนท่าแฟลชได้ เดี๋ยวเราเรียนท่าแฟลชกันก่อนนะ มีตัว เรียนได้หลายตัวอยู่ อ้าวเจ้าพารัต เรียนให้พารัตเลยกัน นี่มันพารัตหรือภาระ <laughs> แต่มันไม่ใช่ภาระหรอกเพราะว่ามันเรียนท่าแฟลชได้ ไปเราน่าจะหมดธุระกับ พวกคุณตาคุณยายแล้วก็ลูกๆแล้วนะ กว่าจะผ่านพ้นมรสุมตรงนั้นมาได้นี่ยาวนานเหลือเกิน Repel โอ้ผมเพิ่งเหลือบไปดูเวลานะทุกคน นี่มันจะ20 นาทีแล้วนะ ไอ้บ้าเอ๋ย กินเวลาไปเยอะเลยนะ ลองเข้ามาดูในถ้ำนะ ไปได้ยังมีแผ่นดินไหวนะแผ่นดินไหวได้ไงเนี่ย เรามาได้แล้วแต่เราต้องเข้ามาเปิดสินะใช่ไหม แฟดบาย โอเคทุกคนสว่างโล่งโจ้งนะตอนนี้เรามองเห็นทั่วทั้งแมปเลย นี่เราก็อยู่ในถ้ำ ก็โอเคครับทุกคน part นี้ผม DOT TOUCH ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะไว้เดี๋ยวเราค่อยมาเดินทางกันต่อใน part หน้านะไปละสวัสดีครับ